รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ขึ้นโลโก้เรททอทหาร
รายการต่อไปนี้เป็นรายการที่มีบริการเสียงบรรยายภาพ และล่ามภาษามือ ท่านสามารถเลือกรับชมได้จากเครื่องรับโทรทัศน์ หรือกล่องรับสัญญาณดิจิทัลทีวี
ขึ้นโลโก้ GMM 25 ขึ้นโลโก้ กสทช กทปส ตัวหนังสือเสนอ ตัวอักษร Let's be a doctor มาเป็นหมอกันเถอะ
ตอนความรู้สึกอะไรทำให้ใจเต้นแรง
ภาพในภาพยนตร์ ในเมืองร้างมีผีซอมบี้เดินไปมา ในบ้านแม่มดจิ๋วต้นน้ำกองแกงมินิกำลังดูภาพยนตร์น่ากลัวเรื่องนี้อยู่ ทั้งสามบิดตัวหลับตาปี พี่จิ๋วเคาะประตู เด็กๆตกใจ
อาจารย์
พี่จิ๋วเปิดไฟและยืนอยู่ที่ประตู
ฮ่า พี่จิ๋วนั่นเองอ่ะ
ดูหนังผีกันอยู่ละสิ
พี่จิ๋วกดหยุดเล่นหนังที่คอมพิวเตอร์
โอ้ย เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นกับผม
มินิเป็นอะไร
ผมรู้สึกหัวใจเต้นผิดปกติ หรือว่าหัวใจผมจะมีปัญหา
บ้านของต้นน้ำ
ฟังดูก็ปกติดีนี่นา เกิดอะไรขึ้นเหรอมินิ
ตอนที่ดูหนังซอมบี้กัน พอเพลงมาตึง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 ภาพน่ากลัวน่ากลัว หัวใจผมเต้นแรงมากเลยครับ แล้วตอนที่พี่จิ๋วเปิดไฟ ผมสะดุ้ง ใจเต้นแรงมากเลย ทำไมถึงเป็นอย่างนั้น หรือว่าหัวใจผมจะผิดปกติ
ใช่ใช่ใช่หัวใจต้นน้ำก็เต้นแรงตอนที่ซอมบี้ออกมา
ผมก็เป็นครับ
อ๋อ นั่นเป็นเรื่องปกติครับ ที่หัวใจจะเต้นแรงขึ้น เวลาที่เรารู้สึกตื่นเต้น
ผมนึกว่าหัวใจคนเราจะเต้นเร็วขึ้นแรงขึ้นตอนที่ออกกำลังกายซะอีก ทำไมเราไม่ได้ออกแรงแล้วหัวใจถึงเต้นแรงขึ้นได้ล่ะครับ
อวัยวะของเราไม่ได้ทำงานแยกขาดออกจากความรู้สึกนะ ความรู้สึกต่างๆ สามารถทำให้การทำงานของอวัยวะเปลี่ยนแปลงไปได้ อย่างเช่นหัวใจจะเห็นได้ชัดเจนที่สุด
ยังไงครับ
มินิยืนบนเครื่องวิ่ง
อัตราการเต้นของหัวใจที่ปกติ ขณะพักจะอยู่ที่ 60-100 ครั้งต่อนาที การที่หัวใจเต้นเร็ว เต้นแรงขึ้น ก็เกิดจากปัจจัยหลายอย่าง เช่นการเคลื่อนไหวร่างกาย มินิ เริ่มวิ่งได้แล้วครับ วิ่งช้าๆ แล้วค่อยๆเร็วขึ้นนะ
มินิเริ่มวิ่งหัวใจเต้น
ดูสิ ยิ่งออกแรงมาก หัวใจก็เต้นแรงขึ้นเรื่อยๆ ถ้าเราหยุดพัก หัวใจก็จะกลับมาเต้นปกติ
มินิหยุดพัก
โห
คราวนี้ทดสอบต่อเลยนะ
เปิดหนังซอมบี้ มินิตกใจกลัว
เย้ย
มินิหัวใจเต้นแรง
ภาวะตื่นเต้นตกใจทำให้หัวใจเต้นแรง เกิดจากกระแสประสาทส่งมาจากสมอง ว่าเรากำลังเผชิญกับสิ่งที่น่ากลัว ส่งผลให้ร่างกายของเรามีอาการตอบสนองต่างๆ เช่น หัวใจเต้นแรงขึ้น ทำให้หายใจเร็วขึ้น เหงื่อออก
โห
โห หัวใจจะวาย
หัวใจจะวาย
น่ากลัวใช่ไหมล่ะ เพราะงั้นห้ามเล่นแกล้งกันให้ตกใจมากๆนะ
ฮ่า พอหายใจยาวๆ ก็ช่วยให้หายตื่นเต้นตกใจได้นะครับ
ฮะหัวใจกลับมาเต้นเป็นปกติแล้ว
เอาล่ะ ตอนนี้ก็เข้าใจกันแล้วนะว่า หัวใจของพวกเราเป็นปกติดี ไปพักกันได้แล้ว อ่ะ พี่จิ๋ว ขอกาแฟแก้วหนึ่งด้วยนะครับ
พอหมอยกแก้วกาแฟขึ้นมาดื่ม
โอ้
พ่อเป็นอะไร
สงสัยกินกาแฟมากไปนะวันนี้ เลยรู้สึกหัวใจเต้นแรงขึ้น
เกี่ยวกันด้วยเหรอครับ
ชาและกาแฟมีคาเฟอีน ถ้าเราดื่มมากไป คาเฟอีนจะทำให้หัวใจเต้นเร็วได้
ฮ่า
และยังมีปัจจัยอื่นๆอีกนะ เช่นยาบางชนิด การสูบบุหรี่ หรือมีโรคบางอย่าง แต่เด็กๆที่ไม่ได้เสี่ยงกับสิ่งเหล่านี้ ก็ไม่ต้องกังวลให้มากไปนะ ยิ่งกังวล ยิ่งเครียด หัวใจก็ทำงานหนัก
แล้วต้องทำยังไงล่ะครับไม่ให้ตื่นเต้นไม่ให้เครียดไม่ให้หัวใจทำงานหนัก
ทำใจให้สบายๆ หายใจลึกๆ เด็กๆควรหลีกเลี่ยงจากสิ่งที่ทำร้ายหัวใจของเรานะครับ เช่น หลีกเลี่ยงจากการดมควันบุหรี่ โตขึ้นก็ต้องไม่สูบบุหรี่ ป้องกันตัวเองจากควันพิษและฝุ่นละออง หลีกเลี่ยงจากความเครียด ความวิตกกังวล อย่าลืมวิ่งเล่นออกกำลังกายกลางแจ้งบ่อยๆนะครับ เพื่อหัวใจจะได้เต้นแรงและแข็งแรงครับ
ขึ้นโลโก้ กสทช กทปส เครดิตรายการ ควบคุมการผลิตโดยบริษัท เดอะ เน็กซ์ เพจ จำกัด ขึ้นโลโก้ GMM 25